ผมไม่บอกว่าไม่ต้องมีตำแหน่งนะกูทำได้ทุกอย่างนะ มีมือถือเครื่องเดียวเนี่ยทรงพลังที่สุดแล้วมาร์คพิทบูลเนี่ย วันนี้นะแม่ง บอกเลยนโยบายเลยวันนี้นะทุกโรงเรียนนะต้องพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษ ให้นโยบายไปเลยว่า ทุกเช้าครูทุกวิชาก่อนเข้าโรงเรียน ก่อนห้านาทีแรกเป็นการ warm up ต้อง ต้องพยายามคุยเด็กภาษาอังกฤษกับเด็ก แค่นี้เด็กๆแม่งก็ เป็นแล้ว ครูเองก็ได้นะวันนี้ครูบางคนกลัวภาษาอังกฤษกลัวเด็กมึงเป็นครูมึงยังกลัวเลยชิบหายเด็กมันจะไม่กลัวได้ไงเนาะฉะนั้นไม่ต้องทำให้ครูมึงไม่กลัวภาษาอังกฤษก่อน มึงก็ไปหาอะไรมาวันนี้สอนเด็กๆอ่ะวันนี้นะเด็กๆวันนี้ครูนะเรามาเรียนภาษาอังกฤษกันวันละห้านาที วันนี้ครูจะสอนเราอ่า อะไรดี อ่าเราจะมาพูดถึงเรื่องสัตว์บก นะครับอ่าสัตว์บก มีอะไรบ้างมี bird ไอ้ bird มันสัตว์สัตว์ปีก <laughs> อย่างน้อยครูก็ต้องดิ้นรนขวนขวายครูแม่งสอนไปเรื่อยๆสอนไปเรื่อยก็แม่งไม่เคยคิดจะพัฒนาตัวเองไอ้สัตว์แล้วก็อยากให้เงินเดือนขึ้นเรื่อยๆ นะเห็นไหมครับ นี่ ภูมิใจมากในความเป็นมาร์คพิทบูลแล้วมาร์คพิทบูลเป็นอะไรก็ได้ โอเคนะพวกเราก็เหมือนกันห้านาทีก่อนนอน ห้านาทีก่อนนอนพูดเฮียอะไรก็พูดไปก่อนนอน อ่า now I'm sleeping I feel sleepy ใช่ไหมได้แล้ว อ่า now I feel sleepy ฉันรู้สึกง่วงเหลือเกิน I am going to sleep now ฉันกำลังจะไปนอนแล้ว now จบ พรุ่งนี้น่าตื่นนอนอ่า I wake up ฉันตื่นแล้ว ฉันนอนในห้องฉันมาว่าไงเปิดดิกดูฉันนอนในห้องเปิด Google ก็ได้ฉันนอนในห้องภาษาอังกฤษว่าไงเดี๋ยวแม่ง Google ก็สอนให้โอเคฉันนอนในห้อง I am นอนอยู่ในห้อง แป๊บเดียวนะแม่งประเทศเราแม่งก็เจริญแล้วคนต้องใช้ภาษาอังกฤษไอ้เหี้ยจะเป็นอะไร เอ อี ซี โอ้ รวมดวงใจให้เป็นหนึ่งเดียว ความกลมเกลียวล้อมเลือไป จุดพลังร่วมกัน สร้างสรรค์สังคมไทย อาเซียนก้าวไกล เบิกบานเฮียอะไรแม่งแต่งแต่เพลงไอ้แม่เย็ด ไม่มีเฮียอะไรเลยประเทศนี้ ไม่ได้ส้นตีนแล้วก็แต่งเพลงไอ้สัตว์ ไม่เคยเอาความจริงเลยครับนะใช่ไหม ประเทศเฮียนี่ไม่ได้แต่งเพลง มันจะไม่ได้ส้นตีนอะไรครับจะเป็นอาเซียนนะมึงแต่งเพลงไอ้สัตว์ ไปฟังเพลงอาเซียนของเราดูโอ้แม่งแต่งเลยยอมรับว่าเนื้อร้องมึงนี่แม่งโคตรสุดจินตนาการนะ นะครับนะอาเซียนร่วมใจผูกพันเป็นสายใยช่วยกันพ่อมึงตายสัตว์พวกนี้มันจะฆ่ากันอยู่แล้วอาเซียนแข่งแย่งกันชิบหายนะขายตัดราคานะนะโอ้รวมดวงใจให้เป็นหนึ่งเดียวพ่อมึงเพ้อเจ้อไอ้เหี้ย ความจริงไม่มีหรอกครับที่อาเซียนแม่งนะประเทศเพื่อนบ้านจะมาจริงใจกันไม่มีหรอกมันก็แข่งกันไกลๆครับ แต่ประเทศไทยโอ้โหแต่งเพลงมาแม่งแต่งในทุ่งดอกลาเวนเดอร์ รวมดวงใจให้เป็นหนึ่งเดียวแบบสิบประเทศอาเซียนกลมเกลียวร่วมใจ จับมือไปด้วยกันสร้างสรรค์อนาคตใหม่อาเซียนร่วมใจพองตาย นะครับ เพลงไอ้เหี้ยนั่นนั่นคือเพลงนะไม่ใช่ความจริงเลยนะครับ มึงถามมึงเอาเพลงไปแปลเป็นภาษาเขาจะอินกับมึงหรือเปล่า นะไอ้ที่มึงแต่งเพลงกันมาถามเนี่ย ไอ้เขาฟังแล้วเขาจะอินแบบเออจะทำตามเนื้อเพลงหรือเปล่าไอ้สัตว์ เพลงโกหกอย่ามาให้กูพูดฟังกูไม่อยากฟัง เออ นึกว่าประเทศนี้ไม่มีเหี้ยอะไรอยู่กับความฝันกับเพ้อเจ้อ <laughs> ไปหาฟังดูเพลงอาเซียนนะ ในเพลงคืนความสุขกันมั้งเนี่ยฟังไปแล้วแม่งมีแต่ความน้ำเน่า เหี้ย ฮะ ฮะดังนั้นพวกเราต้องเริ่มต้นที่พวกเราเนี่ยครับนะ นะจะเป็น เอ อี ซี แล้วนะพวกเรานะอย่าลืมนะ เปิดประตูให้ประเทศจีนไอสัตว์คิดว่าประเทศจีนมีประชากรเยอะจะซื้อแม่งไม่ซื้อเลยสัตว์แม่งส่งมาขายจน เกษตรกรไทยตายห่าหมดแล้วตอนนี้ครับนะ นะผูกสัมพันธ์กับประเทศจีนเป็นไงไอสัตว์กั้นจนแม่น้ำโขงแห้ง เห็นไหมเห็นความจังไรของจีนหรือยัง เออเห็นไหมเปิดครับ มาแม่งเอาหอมกระเทียมส่งมาจากเมืองจีนเป็นไงชาวสวนกระเทียมประเทศไทยเป็นไงตายห่าหมดแล้วนะตอนนี้ นะแย่งข้าวหมาแดกแล้วตอนนี้นะคนที่ทำสวนกระเทียมเป็นไง นะ คิดว่าจะขายมันไอสัตว์เป็นไงครับ จีนแม่งเอาทุกอย่างมานี่มันมาเช่าที่ในประเทศเราปลูกกล้วยหอมส่งขาย มันไม่เคยคิดจะซื้ออยู่แล้วประเทศจีนมันคิดจะจะขาย พวกมึงก็ยังไปเฝ้าฝันว่าจะแม่งเนี่ย นะคำมาค้าขายกับจีนไอสัตว์ไม่ได้เปรียบไม่มีทางทำ เออ นะครับ ไปดูได้เหรอเนี่ยมึงคบกับจีนมึงว่ามึงมีอะไรมึงได้เปรียบจีนบ้างนะบอกกูหน่อยนี่ ประเทศไทยคบกับจีนแม่งมีแต่เสียเปรียบไม่มีเหี้ยอะไรได้ประโยชน์จะบอกให้ ไหนลองบอกกูหน่อยดิว่าคบจีนดียังไง กูว่าคบอเมริกายังดีกว่านะอย่างน้อยยังหลอกแดกมันได้นะ อ่าถึงมันจะอะไรก็แล้วแต่แต่เรายังหลอกแดกอเมริกาไม่เยอะนะแต่เราคบกับจีนเราได้เหี้ยอะไรบ้างนะบอกนะ อ่ากูถามมันได้ไหม อ่า วันนี้ประเทศอเมริกาแม่งทำได้แต่เทคโนโลยีแล้วก็ซื้อเทคโนโลยีมัน แต่สิ่งที่อเมริกาทำให้เราก็ขายมัน มึงควายหรือเปล่าที่มึงไปเจริญสัมพันธ์กับจีนนะไอสัตว์ จีนนั่นคบมันมันหลอกแดกเราก็ต้องหลอกแดกมัน นะถ้ากูกูเลือกคบอเมริกาเลือกคบยุโรปมึงจะเอาไอ้มึงเอาลิงขึ้นมาพร้าวโอ้ยกูกูขอโทษกูขอโทษเดี๋ยวกูจะไม่ให้ลิงขึ้นมาพร้าวแล้วกูให้คนขึ้นมาพร้าวก็ได้มึงซื้อขายกับกูหน่อยนะ ประเทศยุโรปมัน ทำสินค้าเองไม่ได้ไอ้โง่ ไอ้หน้าโง่ ประเทศที่มึงควรจะคบคือยุโรปกับอเมริกา เพราะประเทศมันทำอะไรก็ไม่ได้ เราขายอย่างเดียวไอ้สัตว์มึงคบจีนไอ้ชิบหาย แม่งทำได้ทุกอย่างไอ้เย็ดแม่โง่ป่ะไอ้ควาย มึงคิดใหม่นโยบายต่างประเทศมึงต้องเอาใจฝรั่ง เอาใจญี่ปุ่น มึงไปเอาใจจีนไอ้เหี้ยไอ้ส้นตีน วันนี้แม่งบุกส่งนักรบมันมานะ มายึดประเทศเรา ให้ทุนมาด้วยมาลงทุนในประเทศเราแล้วฮุบกิจการในประเทศเรา ไอ้โง่ไอ้ควาย เออ กูไม่สนหรอกมึงไม่ต้องมาพูดชื่อใครเลย แต่มันคือความจริงหรือเปล่าล่ะ ถามนี่มึงคบจีนมึงได้อะไรมั่ง ลองบอกกูหน่อยนะ แต่มึงคบจีนมึงได้เหี้ยอะไรมั่ง กูยังไม่เห็นประโยชน์การคบประเทศจีนเลย เออ มึงคบอเมริกาเนี่ยแต่แม่งอเมริกามัน ต้องซื้อเราแทบทุกอย่างแค่นี้ก็รู้นโยบายต่างประเทศมึงควายไงมึงไม่ใช่นักธุรกิจแบบกูเนี่ย ถ้ากูเป็นนักธุรกิจอะกูเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศไอ้สัตว์ กูต้องคบประเทศที่แม่งกูได้ประโยชน์เลยกูจะคบทำเหี้ยอะไรจีนไอ้สัตว์แม่งเอาเปรียบกูทุกอย่าง ใช่ไหม กูว่ากูเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศดีกว่าไอ้ดอนแล้วกันนะ กูก็พูดภาษาอังกฤษได้นะเว้ยแต่ภาษากูอาจจะไม่เก่งขนาดมึงนะแต่กูก็มีสามารถใช้คนของกูพิมพ์ก็ได้แต่เวลาเจรจากูเจรเจรจาเองนะเฮ้ย what the fuck แม่งไอ้สัตว์มึงไม่ซื้อเลยขายอย่างเดียวแม่งเจ๊ ฮะคุยแม่งพาแม่งตีหม้อถ่ายคลิปแบล็กเมย์แม่งเลยไอ้สัตว์นะถ้ามึงไม่สั่งซื้อกูนะกูจะโพสต์คลิปประจานแม่ง ฮะ ฮะผมว่าถ้าผมเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศนะไอ้สัตว์ประเทศเจริญกว่านี้ไง กูไม่เห็นมีผลงานไอ้ดอนเลยไอ้ดอนทำอะไรบ้างนะบอกเลยไอ้ดอนเนี่ยต้องบอกเลยมึงทำอะไรผลงานมึงนะ ฮะ มึงทำอะไรบ้างไอ้สัตว์กูเห็นถูกตัดจิต จี เอฟ พี ตลอดเลยชิบหาย กูนี่สัตว์เหมาะที่สุดแล้วที่เป็นนายกประเทศนี้ <laughs> กวนตีนสุดๆนะครับ อันนี้อะไรอย่างน้องหมงน้องหมวยอะไรอะไรกันนักหนาเลยฮะ ผมเห็นหมวยหมวยเนี่ยมาจีบอะไรที่นี่ไปที่อื่นไป อู้ เลอะเทอะ ไม่ใช่เวลาจีบกันไหมเนี่ย ไปหลังไมค์คุยเองไป มันรบกวนคนอื่นนะมึงจะมาหมวยมาแหมตรงนี้ โอ้พอแล้วอย่าเยอะเกิน จีบมันเข้าไปจีบมันเข้าไปพอแล้ว เออ คุยเรื่องทำมาหากินกันมั่งจีบมันอยู่ได้อู้ เลอะเทอะใครวะ ก็ความเรียกหมวยหมวยหมวยไม่รู้ใครคุยใครผมยังไม่รู้นะแต่ว่าผมเห็นนะ นะ พอพอพอเอาแค่พองาม อย่ามาเยอะเกินครับคนอื่นเขารำคาญ อืม เออนะแซวเล่นหยอกเล่นครับนะ เอา ขอให้คนมีความสุข พบกันใหม่วันนี้ สวัสดีครับ